สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องโบค่ะ น้องโบจะพามาดูรถตัดหญ้าแพงโกล่านะคะ แบบนั่งขับ ขับแบบสบายๆ สามารถตัดหญ้าได้ทั่วไปเลยค่ะ เป็นระบบ โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สูบเดียวค่ะ ขนาด สิบห้า แรงม้า ประหยัดน้ำมัน ช่วงล่างนะคะของเขาเป็นช่วงล่างของรถยนต์ค่ะ เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ มีเกียร์หลักแล้วก็มีเกียร์สโลว์ในตัวนะคะ ระบบพวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัย power ค่ะ ระบบควบคุมการเลี้ยวแบบเบาๆ ล้อยางนะคะ ขนาด เจ็ดจุดห้า ขอบ สิบห้า ค่ะ ระบบยกหัวตัดนะคะ เป็นระบบไฮดรอลิกสามารถปรับขึ้นลงได้ค่ะ กระบะเก็บหญ้าสามารถเปิดได้ทั้งสามด้านนะคะ มีทั้งแบบธรรมดาแล้วก็แบบยกดัมค่ะ รถตัดหญ้าตัวนี้นะคะ เป็นตัวช่วยได้ดีค่ะสำหรับการเลี้ยงสัตว์จำนวนมาก ลดภาระการใช้แรงงาน ลดเวลาในการทำงาน และใช้เวลาในการตัดไม่นาน แต่ว่าได้หญ้าเยอะนะคะ เครื่องตัดหญ้าตัวนี้ผลิตและจำหน่ายโดยบริษัท Chang Tractor จำกัดค่ะ